ดีครับ
พี่น้องครับ นี่คือดำวรพงษ์จอดพิมายอดีตจอมตีลังกาฟาดทีมชาติไทยครับเพิ่นเป็นนักตะกร้อในอดีตได้มื้อนี้ มาอันใดจังใดน้อเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่ครับ
ครับวันนี้ก็ยินดีนะครับที่ได้มางานกีฬา
ครับ
ของโรงเรียนบ้านหนองมะเขือสองแมวโคกไม้งามวิทยาซึ่ง
ครับ
เป็นการจัดการแข่งขันกีฬา03นะครับเขต03ของเขตพื้นที่
อ๋อ
ของตำบล
ครับ
หนองมะเขือนะครับ
ครับ
ครับก็ต้อง
ตำบล สามตำบลเลยครับมามื้อนี้11โรงเรียนครับเนาะ
ขอขอบคุณท่านเดชไม้คันหลาวด้วยนะครับท่านผอ.สมนึกประกอบนันท์นะครับที่เป็นสถานที่จัดการแข่งขันนะครับผม
ครับ ครับ
ก็เป็นโอกาสที่ดีเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ สร้างความสามัคคีนะครับสร้าง
อืม
วินัยให้กับน้องๆนะครับสร้าง ประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับในเขตพื้นที่ตำบลหนองมะเขือนะครับก็ยินดีครับยินดีที่ได้มีโอกาสมาร่วมครับผม
ครับ ครับดำวรพงษ์กับขอบคุณหลายๆอันเด็กน้อยมักตะท่าที่ ดำวรพงษ์เดาะตะกร้อให้โชว์เป็นแรงบันดาลใจแหมว่างั้นแหมเบิ่งดีๆครับ
ครับก็ยินดีนะครับยินดีที่จะ
เออ
ให้ความรู้นะครับแนะนำในเรื่องของทักษะกีฬาตะกร้อนะครับก็
ครับ
ยินดีครับผม
ครับผม พี่น้องครับโตจริงเสียงจริงครับดำวรพงษ์จอดพิมายครับเมื่อ20กว่าปีก่อนนั้นตะกี้เบิ่งเพิ่นอยู่ในโทรทัศน์เด้โทรทัศน์ ขาวดำพร้อมเด้ตอนผมเบิ่งตะกี้ครับนี่โตจริงเสียงจริงอยู่นี่ละบาดในมื้อนี้ สร้างประโยชน์ให้สังคม หลายครั้งหลายคราเนาะเป็นแรงบันดาลใจเนาะ
ครับผมยินดีครับ
คันมีโรงเรียนอื่นเชิญไปเป็นเกียรติเป็นนักกีฬาอาวุโสแบบนี้ ก็สิไปยินดีไปให้อยู่แม่นบ่ครับ
ครับก็ยินดีครับยินดีที่จะไปร่วมแล้วก็ไป ให้คำแนะนำเกี่ยวกับกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ เกี่ยวกับพื้นฐานการเล่นกีฬาตะกร้อยินดีครับผม
อืม ครับ พี่น้องครับ บุคลากรมีคุณภาพนะครับ สร้างความดีสร้างชื่อเสียงให้ชาติไทยแล้วในตอนนี้ก็ยัง สร้าง ทำตัวมีประโยชน์ต่อสังคมอีกนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้นักเรียน ในรุ่นซุมื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิมีคนมาเชิญเรื่อยๆอยู่ฟังเสียงเพิ่นสิจัดกีฬาอบตหลายๆตำบลอยู่นี่
ครับผมครับ
ฟังกระแส
ครับยินดีครับผม
ยินดีเนาะ
ครับยินดีที่จะมาร่วมครับผมครับ
ขอบคุณดำวรพงษ์จอดพิมายครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ